ท่านผู้ชมครับผมเริ่มไม่ไหวกับมือดีละเพราะเขาดันมีขนมแต่ไม่แบ่งอะซึ่งผมรับไม่ได้ผมเลยจะไปท้าหนึ่งหนึ่งเพื่อแย่งขนมและท่านผู้ชมว่าใครจะชนะหรอครับเชียร์ผมกดหนึ่งเชียร์มือดีกดสองและนี่คือช่องของมือดีไปติดตามกันได้นะครับและเพื่อขนมหนึ่งห่อจะอ่อนข้อให้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเล่นกันสามเกมนะครับชนะสองในสามได้รับประทานขนมไปซึ่งบอกก่อนเลยว่ามือดีไม่ได้เล่นไฮไลท์แบบนี้มา สองสาม ปีแล้วนะครับซึ่งมันต่างจากผมที่ไปแอบเล่นในฟรีสไตล์เป็นพักๆแต่ก็ยังเอออยู่เพราะกูไม่ถนัดไอ้สัสและทางด้านของมือดีเขาก็ชอบไปยิงคนใน map ใหญ่เลยไม่ได้เล่นไฮไลท์เลยถ้าเขาจะแพ้ผมก็คงไม่แปลกอะฮะ แต่ก็อย่างว่าเลยครับเขาอาจจะฟลุกก็ได้
First blood.
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละไอสัตว์แบบนี้ไม่ได้การต้องตั้งใจสักหน่อยละจากนั้นผมก็ได้โดดปาดซ้ายปาดขวาหมุนตัวเป็นหนึ่ง step และเขาก็เสร็จดีเซิร์ตผมนี่แน่นี่แน่ซ้ำศพฮ่าฮ่าฮ่าและตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงสีจากนั้นเราก็ได้เปิดฉากการรบตามปกติเพราะเรามีขนมเป็นเดิมพันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้และกูตาย